สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ชัชชาติยันไม่มีใครวางยา ปมพบกระสอบทรายในท่อ เผย รัฐบาลร่วมมือมาตลอด สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานคร โดยสำนักประชาสัมพันธ์ได้โพสต์ชี้แจงถึงกรณีเจอกระสอบทรายในท่อกว่า สามสิบ กระสอบ บริเวณถนนหลวงแพ่ง ตลาดหัวตะเข้ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ระบุว่า ผู้ว่าชัชชาติเผย ไม่มีใครวางยา หลังเจอกระสอบทรายในท่อ พร้อมขอบคุณพลเอกประวิตร หลังลงพื้นที่ประสานกรมชล เร็วขึ้น เตรียมนัดคุยข้อมูลน้ำท่วม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรี เสาร์นี้ ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า หลังจากที่เห็นภาพดังกล่าวตั้งแต่ช่วงเวลาตีสาม ได้โทรศัพท์สอบถามผู้อำนวยการเขตลาดกระบังโดยทันที ซึ่งได้รับคำชี้แจงว่าเป็นกระสอบทรายที่นำไปอุดปิดกั้น ไม่ให้น้ำจากถนนไหลลงท่อ และดันเข้าไปในคลองที่ระดับน้ำมากจนล้นอยู่แล้ว คาดว่าภาพที่เห็นเป็นเพราะหน่วยงานลืมนำกระสอบทรายออกจากท่อ หลังจากที่น้ำในคลองลดระดับ เมื่อมีฝนตกลงมา จุดนี้เป็นจุดเดียวที่น้ำท่วม ในจุดอื่นไม่มีน้ำท่วม ประชาชนจึงเกิดข้อสงสัย และขอให้ทหารเรือลงท่อไปช่วยดูว่าเกิดอะไรขึ้น ชัชชาติยังกล่าวต่ออีกว่า หลังจากสอบถามทางผู้อำนวยการเขตแล้ว ส่วนตัวยอมรับว่า ยังไม่เชื่อว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้อง จึงติดต่อหานายอรรถเศรษฐ์เพชรมีศรีที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าเป็นวิธีการที่ใช้ได้จริงหรือไม่ ซึ่งได้รับคำตอบว่าสามารถใช้ได้ ขอยืนยันว่าไม่มีใครวางยากรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน เพราะถ้ามีการวางยาจริงน่ะ คนที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็จะต้องโดนไปด้วย การลงพื้นที่หน้างานด้วยตนเองที่ผ่านมาจะทำให้รู้ปัญหาและมองเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนของปัญหาที่ถุงทรายที่อยู่ในท่อ อาจจะมีจุดอื่นอีก จึงขอให้ช่วยกันสังเกตว่ามีพื้นที่ไหนที่มีความผิดปกติ และอาจจะใช้วิธีนี้อยู่บ้าง ให้รีบดำเนินการแก้ไข คุณชัชชาติยังกล่าวต่ออีกว่า ในส่วนแผนการระบายน้ำในพื้นที่เขตลาดกระบัง หลังจากเมื่อวานนี้ได้พบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี ได้มีการหารือกันแล้วว่า แผนในระยะยาวจะต้องมีการทำทางด่วนน้ำ เพื่อเป็นการระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วกว่าเดิม เพราะปัญหาของพื้นที่เขตลาดกระบัง มีงานก่อสร้างจำนวนมาก ที่ไปกีดขวางทางเดินของน้ำของคลอง ทำให้การระบายน้ำเป็นไปได้ช้า อีกทั้งระยะทางของคลองมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นระยะทางที่ไกล การทำทางด่วนน้ำจึงคิดว่าเป็นการตอบโจทย์ในปัญหาของเรื่องนี้ ความคืบหน้าเต้มงคลกิจลั่น เตรียมตัดสกินเฮดวิ่งรอบสภาเก้ารอบ หากประยุทธ์หลุดเก้าอี้นายก เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่ กันยายนที่รัฐสภา นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ กล่าวถึงกรณีที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าไม่จำเป็นต้องไต่สวนเพิ่มเติม ถือว่าข้อมูลเหลือเพียงแค่ข้อกฎหมาย เอกสารหลักฐานมีครบถ้วนแล้ว รอเพียงคำตัดสินวันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอดี ซึ่งเดิมทีนั้นตนเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินวันนี้ จึงใส่รองเท้าผ้าใบมา และไปซื้อใบมีดโกนมาเตรียมตัดผมทรงสกินเฮด แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ตัด เพียงแต่ใส่ผ้าใบมาเตรียมวิ่งรอบสภาเก้ารอบ ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้วิ่ง เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ให้คำตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ไปต่อหรือหยุดอยู่แค่นี้ ฉะนั้น ก็รอลุ้นกันต่อไป แต่ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะลาออกก่อน ดูจากโงเ่เฮงแล้ว ดูจากชะตาราศีแล้ว ไม่น่าไปต่อได้ ก็คิดว่าน่าจะลาออกก่อน สามสิบ กันยายน ถ้าท่านลาออกวันไหน ผมจะตัดผมทันที แล้วก็จะออกมาวิ่ง และขอเชิญชวนสื่อมวลชนในสภาที่รู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักที่เยอะขึ้น มาวิ่งกับผมได้ เก้า รอบ เดี๋ยวเจอกัน นายมงคลกิจกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้นระทึก ศาลรัฐธรรมนูญ นัดชี้ชะตาประยุทธ์ ปมวาระนายก แปด ปี ศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ สิบสี่ กันยายนที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้ประชุมวาระที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเจ็ด วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ หรือไม่ หลังจากได้รับเอกสารสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีวาระการประชุมรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาตรวจสอบบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมตรวจทานแล้ว โดยไม่มีการแก้ไข จากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร แล้วเมื่อ สิบสาม กันยายนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนตามพรบว่าด้วยของศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันที่ สามสิบ กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกา ณ ห้องพิจารณาคดีชั้น สาม ศาลรัฐธรรมนูญ ความคืบหน้าล่าสุด ณัฐวุฒิมึน ตั้งคนเคยรับเหมาร่างรัฐธรรมนูญให้ประยุทธ์มาเป็นกรรมการกฤษฎีกาพิเศษตีความวาระ แปด ปี สิบสาม กันยายน ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย เขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก วิจารณ์ถึงกรณีการตั้งกรรมการกฤษฎีกาพิเศษ เพื่อให้ความเห็นเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ โดยระบุข้อความว่า การตั้งกรรมการกฤษฎีกาพิเศษ เพื่อให้ความเห็นเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นอกจากมีปัญหาเรื่องความถูกต้องชอบธรรมในการใช้อำนาจของพลเอกประยุทธ์ ประเด็นสำคัญอีกเรื่องก็คือเจตนาในการตั้งและความเป็นอิสระตรงไปตรงมาของคณะกรรมการ คนกลุ่มนี้เคยเป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ตามธงของผู้มีอำนาจ แม้แต่คนในพรรคพลังประชารัฐเองยังบอกว่ากติกานี้ร่างมาเพื่อพวกเรา เปรียบเสมือนเป็นผู้รับเหมาที่พลเอกประยุทธ์เคยใช้ในการร่างกฎหมาย ผลงานเป็นที่น่าพอใจ จึงใช้งานให้ทำความเห็นเรื่องวาระ แปด ปีอีกครั้ง ใครเชื่อบ้างว่าคณะพิเศษนี้พิจารณากันโดยอิสระไม่มีธง อาจเป็นไปได้ด้วยว่าพลเอกประยุทธ์ปรึกษาให้ช่วยหาทางออก นายมีชัยและคณะก็บอกเรื่องความเห็นในการประชุมกรทครั้งที่ ห้าร้อย และรายงานการประชุมครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง จึงต้องตั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาหักล้างความเห็นตัวเอง เสนอเป็นหลักฐานต่อศาลรัฐธรรมนูญ การดำเนินการมีลักษณะปิดลับ ไม่มีใครรู้ จนมีเอกสารหลุดออกมา ทั้งที่ความจริงใช้กรรมการกฤษฎีกาคณะปกติก็ได้ พฤติกรรมส่อเจตนาว่าเป็นการใช้ลูกน้อง สร้างหลักฐานเอาตัวรอด นอกจากพลเอกประยุทธ์ซึ่งเละอยู่แล้ว นายมีชัยและพวกก็ยิ่งเละไปด้วยกับการกลับไปกลับมา และการบิดเบือนความจริงที่โดนจับได้ ที่เละที่สุดคือประเทศที่มีนายกและนักกฎหมายแบบนี้ ความคืบหน้าศาลรัฐธรรมนูญรับข้อมูลปม แปด ปี ครบแล้ว ถก สิบสี่ กันยายน ลุ้นชี้คดีบิ๊กตู่ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าการพิจารณาการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีแล้วหรือไม่ ซึ่งในการประชุมศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ แปด กันยายนที่ผ่านมา มีคำสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดส่งสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบสาม กันยายน ซึ่งล่าสุดเอกสารนี้ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้การประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่จะประชุมหารือว่าจะมีแนวทางการพิจารณาอย่างไร โดยพิจารณาพยานหลักฐานต่างๆว่าเพียงพอที่จะนัดลงมติและนัดอ่านคำวินิจฉัยได้หรือไม่ หากพิจารณาจากเอกสาร พยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว สิ้นสุดข้อสงสัยก็จะกำหนดวันนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติ และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังได้เลย นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงแนวทางของรัฐบาลในการรองรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่มีเพราะหากวินิจฉัยว่าไม่เริ่มนับปี ห้าเจ็ด พลเอกประยุทธ์สามารถกลับมาทำงานได้ในวันรุ่งขึ้นหรือ หากศาลวินิจฉัยว่านับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จะครบวาระ แปด ปี ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ต้องกลับมา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีจะนั่งรักษาการแทนต่อไปจนกว่านายชวนหลีกภัย ประธานสภาจะเรียกประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นลบกับพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรมีอำนาจยุบสภาได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า บอกมาตลอดแล้วว่าในทางทฤษฎีถือว่ามีอำนาจ แต่ในทางปฏิบัติไม่ใช่เรื่องง่าย เช่นในสมัยพฤษภาธมิฬที่พลเอกสุจินดาคราประยูรลาออกและมีนายมีชัยฤชุพันธ์รองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่รักษาการแทน มีอำนาจในการยุบสภา แต่เมื่อคิดไปคิดมาแล้วก็ไม่ยุบสภา แล้วก็ไปหานายกดีกว่าจึงได้นายอนันต์ปัญญารชุน ซึ่งต่อมาก็ได้ยุบสภาทั้งนี้ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมและหลายๆอย่างด้วย